น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญของชีวิตมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นปัจจัยที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย ปัจจุบันสถานการณ์เกี่ยวกับน้ำ ทั้งในระดับโลกและในประเทศไทย กำลังเป็นปัญหาที่แย่ลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง หรือน้ำเสีย ปัญหาน้ำมีผลกระทบต่อมนุษย์ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เศรษฐกิจ และเกิดปัญหาต่างๆตามมา ซึ่งในบางพื้นที่ของโลก เป็นปัญหารุนแรงที่ทำให้เกิดภาวะอดอยากและหิวโหย จนถึงขั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ปัญหาน้ำจึงเป็นปัญหาที่ไม่อาจมองข้าม หรือเพิกเฉยได้ จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน และที่ผ่านมาก็มีหลายหน่วยงาน ได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ แต่ส่วนใหญ่มักจะต้องลงทุนลงรอนมาก ซึ่งก็ช่วยลดปัญหาได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีปัญหาเดือดร้อนแสนสาหัสกระจายไปทั่วในหลายพื้นที่
สายน้ำเคยอ่อนโยน กลับโทมมิปราณี เรือนเคยนอนเหมือนแต่ก่อนไม่มีวารียับทับจม เสียงรำระสำเมือง น้ำเคืองใครช่วยคม ใครเยียวยาซับน้ำตา ระทม ให้ลมให้ฟ้าปราณี สายธรรมที่พรังพรม สายลมเอื้ออารี ไทยใจงามแม้ในยามภัยมีน้องพี่ช่วยซับน้ำตา
ท่ามกลางสถานการณ์เลวร้ายเช่นนี้ ดร.ใจเพชรกล้าจน หรืออาจารย์หมอเขียว ประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย ได้เห็นความสำคัญของปัญหา และได้พยายามคิดค้นวิธีการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวอีกแรงหนึ่ง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรืออุปกรณ์อะไรมาก สามารถทำเองได้ในระดับครัวเรือน หรือทำเป็นโครงการในระดับองค์กรก็ได้ วิธีการดังกล่าวเรียกว่า บารายคัลเจอร์ มีนิยามสั้นๆว่า ภูเขาน้อย ประหยัดน้ำพืชงามดี หรือกสิกรรมไร้สารพิษแบบประหยัดน้ำ ซึ่งเป็นการปลูกพืชด้วยหลักสมดุลร้อนเย็น บารายคัลเจอร์ เป็นองค์ความรู้ใหม่ ที่อาจารย์หมอเขียวได้นำความรู้เรื่องการทำบาราย หรือธนาคารน้ำใต้ดิน มาบูรณาการร่วมกับการทำเพอร์มาคัลเจอร์ หรือกสิกรรมยั่งยืน พัฒนาจนกลายเป็นนวัตกรรมที่สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำกสิกรรมได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมาก ไม่ต้องรดน้ำบ่อย แต่พืชผลงอกงามดี และยังช่วยลดปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้เป็นอย่างดี ข้อดีของการทำบารายคัลเจอร์ก็คือ เป็นการทำกสิกรรมด้วยวิธีที่ประหยัดและเรียบง่าย โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญเพียง3อย่างคือ ดิน หิน และอินทรีย์วัตถุ ซึ่งสามารถจัดหาได้ง่าย การใช้หินเป็นกุญแจสำคัญของการปรับสมดุลร้อนเย็น ดินมีหน้าที่เก็บธาตุอาหารให้กับพืช ส่วนอินทรีย์วัตถุนั้นจะเป็นปุ๋ยและเพิ่มโพรงอากาศในดิน ช่วยให้น้ำและอากาศในดินแทรกซึมขึ้นและลงได้สะดวก รวมทั้งเป็นตัวช่วยอุ้มน้ำและซับน้ำไว้ด้วย องค์ประกอบของดิน หิน และอินทรีย์วัตถุที่ทำหน้าที่ร่วมกันนี้เป็นการจำลองภูเขาตามธรรมชาติ อาจารย์หมอเขียวจึงตั้งชื่อเรียกวิธีการนี้ว่า ภูเขาน้อยประหยัดน้ำพืชงามดี ภูเขาจะมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีใครไปรดน้ำ อาศัยเพียงน้ำฝนตามธรรมชาติเท่านั้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเวลาฝนตกลงมา น้ำสามารถซึมลงใต้ดินได้ หินจะดูดความร้อนได้เร็วและคายความร้อนได้ช้า ช่วงกลางวันที่อากาศร้อน หินจะดูดความร้อนไว้ทำให้ดิน น้ำและพืชเย็น พอถึงเวลากลางคืน อากาศเย็น หินก็จะคายความร้อนออกมาทำให้ดินน้ำและพืชอุ่น เกิดสมดุลร้อนเย็น พืชจึงแข็งแรงและเจริญงอกงามได้ดี และประหยัดน้ำ เพราะตอนกลางวันมีหินช่วยดูดความร้อนไว้ พืชไม่ร้อนเกิน จึงใช้น้ำน้อย และมีอินทรีย์วัตถุช่วยอุ้มน้ำไว้ด้วย หลักการดังกล่าวถูกนำมาใช้ในการทำบารายคัลเจอร์ กล่าวคือ เวลาเรารดน้ำ น้ำก็จะไม่หายไปไหน รดน้ำครั้งเดียว พืชจะแข็งแรงไปนานประมาณ 1-4 สัปดาห์ ตามสภาพแต่ละพื้นที่และตามสภาพของพืชแต่ละชนิด หลังจากความชุ่มชื้นหมดไปจึงค่อยรดน้ำอีกครั้ง จึงเป็นการทำกสิกรรมที่ใช้น้ำน้อยไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ การทำบารายคัลเจอร์อย่างง่ายๆ เราสามารถทำได้เองโดยเริ่มจาก 1. ขุดหลุมให้กว้าง 2-3 ฟุต ลึก 1-2 ฟุต สามารถปรับขนาดได้ตามความเหมาะสมของปัญหา หรือตามความสามารถในการควบคุมดูแลได้อย่างทั่วถึง อาจจะเริ่มต้นจากหลุมขนาดเล็กไปหาขนาดใหญ่ก็ได้ 2. ใส่อินทรีย์วัตถุเช่น ท่อนไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ ใบหญ้า ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว ขี้เลื่อย เศษอาหาร ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งแบบแห้งและแบบสด โดยใส่ลงไปให้เต็มหลุม กดอัดให้เหลือพื้นที่ว่างลึกประมาณครึ่งถึง1 ฟุต 3. ถมด้วยดินให้มีความหนาประมาณครึ่งถึง1 ฟุต อาจคลุกด้วยอินทรีย์วัตถุหรือหิน หรือเศษวัสดุอื่นๆ เช่น เศษอิฐ เศษปูน ใส่ลงไปจนเต็มปากหลุม หรือถมดินในสัดส่วนที่เหมาะสมกับพื้นที่ เช่น ทำเป็นที่ลุ่มต่ำกว่าพื้นดิน ที่ราบเสมอพื้นดิน หรือที่เนินสูงกว่าพื้นดิน 4. หากมีหินหรืออิฐหรือเศษปูน ให้วางกระจายครอบคลุมพื้นที่ด้านบนของบารายคัลเจอร์ แต่หากไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ 5. หากมีอินทรีย์วัตถุ เช่น ฟาง หญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง ก็สามารถนำมาคลุมหน้าดินไว้อีกชั้นหนึ่ง แต่หากไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ 6. ตรงฐานด้านข้างของบารายคัลเจอร์แต่ละด้าน ให้ขุดหลุมเก็บน้ำเข้าบารายคัลเจอร์ โดยขุดหลุมขนาดกว้างยาวลึกประมาณ 1-2 ฟุต ซึ่งสามารถปรับขนาดได้ตามความเหมาะสม ใส่อินทรีย์วัตถุและหินหรืออิฐหรือเศษปูนให้เต็ม หลังจากเตรียมหลุมเสร็จแล้วสามารถปลูกพืชได้ทันที ไม่จำเป็นต้องรอกระบวนการหมักของอินทรีย์วัตถุเหมือนการหมักดินด้วยวิธีอื่นๆ เพราะหินหรืออิฐหรือเศษปูนจะดูดความร้อนจากการหมักไว้ จึงปลูกพืชได้ทันทีโดยไม่ร้อนเกิน 7. พืชที่ปลูกไว้ก่อนแล้ว โดยที่ยังไม่ได้ทำบารายคัลเจอร์มาก่อน ก็สามารถทำหลุมบารายคัลเจอร์เสริมเข้าไปได้ โดยขุดหลุมขนาดกว้างไว้ที่ข้างแปลงหรือข้างต้นพืชนั้นในแนวทรงพุ่ม สามารถปรับขนาดหลุมได้ตามความเหมาะสม แล้วนำอินทรีย์วัตถุใส่ลงไป สลับกับหินหรืออิฐหรือเศษปูนจนเสมอพื้นดิน หลุมบารายคัลเจอร์นี้จะช่วยปรับสมดุลร้อนเย็นให้กับพืชในบริเวณนั้นได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยเก็บน้ำและรักษาความชุ่มชื้นในดินได้นานขึ้นด้วย ช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังและประหยัดน้ำที่ต้องใช้รดต้นพืชด้วย จุดเด่นของการทำบารายคัลเจอร์มี 6 ประการคือ 1. เป็นการปลูกพืชแบบปรับสมดุลร้อนเย็นโดยอัตโนมัติ 2. สามารถปลูกพืชได้เลยทันทีโดยไม่ต้องรอนาน 1-2 เดือน 3. เป็นการทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบประหยัดน้ำ 4. ให้ความชุ่มชื้นทั้งแก่ดินพืชและคน 5. ทำให้ได้อาหารไร้สารพิษไว้กินไว้ใช้ 6. ช่วยปรับปรุงระบบการจัดการน้ำในพื้นที่ ลดปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้ง มีแหล่งน้ำกินน้ำใช้ที่ปลอดภัย ตัวอย่างของการทำบารายคัลเจอร์ ที่อาจารย์หมอเขียวพาพี่น้องชาวแพทย์วิถีธรรมร่วมกันทำในพื้นที่ของสวนป่านาบุญ 2 เป็นการทดลองที่ทำไว้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2562 โดยได้ปลูกพืชชนิดต่างๆ เช่น กล้วย มะละกอ วอเตอร์เครส เป็นต้น โดยตลอดเวลา2 เดือนกว่า จิตอาสาที่ดูแลพื้นที่ก็ไม่ได้รดน้ำทุกวัน และในบางช่วงก็ขาดการรดน้ำไปเป็นสัปดาห์ แต่ก็พบว่าพืชที่ปลูกไว้นั้นมีความสมบูรณ์แข็งแรงดี แม้แต่มะเขือเทศที่ขึ้นมาเองจากเศษอาหารที่มีเมล็ด ซึ่งปกติจะออกผลได้ยากในพื้นที่ภาคใต้ ก็สามารถออกผลได้อย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ในระหว่างค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่ 28 อาจารย์หมอเขียวได้พาพี่น้องจิตอาสา และประชาชนที่มาเข้าค่าย ช่วยกันเนรมิตสวนป่านาบุญ 2 ให้มีบารายคัลเจอร์อีกหลายๆหลุม หลายๆขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง หลังจากนี้ก็จะได้นำพืชชนิดต่างๆ ไปปลูกบนหลุมบารายคัลเจอร์เหล่านี้ จึงมีอันหวังได้ว่าในอีกไม่นาน สวนป่านาบุญ 2 ก็จะมีพืชผักไร้สารพิษเพิ่มขึ้น สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบทำอาหาร เพื่อสุขภาพให้แก่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเข้าค่ายของแพทย์วิถีธรรมได้อย่างเพียงพอมากขึ้น
สุขภาพเราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ควรกินใช้ของใกล้ตัวของในพื้นที่ ต้องช่วยคนให้พึ่งตนใจสะอาดละชั่วทำดี ทำงานฟรีครบนี้ดีนี่คือหัวใจ ธรรมะยิ่งใหญ่ล้อมหัวใจกล้าแกร่ง ปวททุ่มแรงแบ่งเบาแก้ไข นำแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพลัน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพลัน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี